ก็เจริญพร วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนหก ตรงกับวันหัสบดี ปีเถาะ ข้อหำนวยอวยพร ให้ญาติธรรมทุกฐาน พุทธศาสนิกชนทุกคนมีความประสบสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยศีลด้วยธรรม งดงามด้วยกายวาจาใจโชคดีมีชัยสุขใจไร้โรคา คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จความจนอย่าได้มีขอให้มีแต่คำว่ารวยๆยิ่งๆขึ้นไปคำว่าตกต่ำอย่าได้มีคำว่าไม่มีอย่าได้เกิดพรได้ลำธรรมได้เลิศ สิ่งใดประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ฐานและครอบครัว ทุกคนทุกฐานเทอญและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากญาติโยมทุกๆฐานช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญกันด้วยนะครับ ก็เจริญพร